ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ แบบฝึกหัดหน่วยที่ 1 เมื่อฉันไปโรงเรียน เรื่องที่ 1 ถึงเรื่องที่ 5
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูมายกันอีกเหมือนเดิมนะลูกนะ วันนี้ค่ะคุณครูมายจะพาเด็กๆนั้นมาทำแบบฝึกหัดแต่ไม่ได้ทำเป็นแผ่นๆนะลูกนะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดในเล่มค่ะ เล่มนี้นะลูกนะ เห็นไหมลูก เล่มนี้ชื่อหนังสือว่าชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้สีฟ้าๆของเราแบบนี้นี่เองนะลูกนะ เห็นไหมคะลูก เดี๋ยวเราลองเปิดค่ะ เปิดไปหน้าแรก เห็นไหม นี่ หน้านี้นะลูกนะ ดู เห็นไหม เป็นรูปสิงโตแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะลูกนะ ฟังคำชี้แจงครูมายดีๆนะคะ เด็กๆลากเส้นพาลูกหมีเดินตามรอยปะรูปอักษร L และฝึกเขียนอักษร L ตามรอยปะ เขาให้เด็กๆค่ะ ฝึกเขียนตัว L ตามรอยปะ พร้อมกับ นี่เขามีรอยปะคำว่าหมีน้อย เสือน้อย หนูน้อย เด็กๆก็เขียนตามรอยปะที่เขามีให้มาตามชื่อต่างๆเลยนะลูกนะ จากนั้นให้มาเขียนตามอักษร L เห็นไหม จะลากจากบนลงมาล่างเลย ตามรอยปะเลยนะคะ และข้างล่างก็ให้เขียนตามรอยปะตัวอักษร L เหมือนกัน เห็นไหมลากจากบนลงมาล่าง เด็กๆค่ะเขามีรอยปะมาให้เด็กๆเขียนให้ตรงตามเส้นจุดๆปะจุดเลยนะลูกนะ ห้ามออกนอกเส้นนะคะลูก เขียนให้สวยงาม เด็กๆอ่านตามครูไมค์ L L Lion สิงโต L Lion สิงโต เด็กๆลงมือเขียนได้เลยนะคะ พอเด็กๆเขียนหน้านี้เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ หน้าที่สอง จะเป็นแบบนี้นะลูกนะ เด็กๆช่วยคุณครูแจกสัญลักษณ์ให้เพื่อนๆของพี่โต โดยโยงเส้นจับคู่พยัญชนะกับบัตรภาพ ที่เด็กๆแต่ละคนถือ แล้วฝึกเขียนตัวพยัญชนะตามรอยปะ เขาให้เด็กๆค่ะ โยงเส้นก่อนเนาะ โยงเส้นจับคู่ภาพกับภาพเห็นไหม ภาพที่เป็นพยัญชนะกับภาพที่ไม่มีพยัญชนะใช่ไหมคะ จากนั้นให้เด็กๆมาเขียนเส้นตัวพยัญชนะตามรอยปะ เด็กๆดูภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ภาพกอไก่เด็กๆคะเด็กๆโยงไปหาภาพที่เป็นภาพกอไก่เลยนะลูกนะโยงไปเลย พอภาพที่สองเป็นรูปอะไรคะขอไข่เด็กๆลองสังเกตสิคะอันไหนนะ ภาพขอไข่เด็กๆก็โยงไปหาภาพขอไข่เลยลูก ไหนลองโยงเลยสิคะ ต่อไปภาพที่สามเป็นภาพขอขวด เด็กๆโยงไปหารูปขอขวดเลยค่ะ ภาพที่สี่ภาพคอควายภาพควายใช่ไหมลูกก็เป็นคอควายเด็กๆก็โยงไปหารูปคอควายเลยค่ะ และภาพสุดท้ายของหน้านี้ก็เป็นคอคนคอคนมีหยักๆข้างบนใช่ไหมคะ เด็กๆโยงไปหาภาพคอคนเลยค่ะ พอเด็กๆโยงเสร็จแล้วเด็กๆจากนั้นเด็กๆก็มาเขียนตามรอยปะของพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ ขอขวดคอควายและคอคนเลยนะลูกนะ พอเด็กๆทำหน้านี้เสร็จแล้วนะลูกนะเปิดหน้าต่อไป นี่หน้าต่อไป หน้าข้างๆกันนั่นแหละลูกถูกต้องค่ะ เด็กๆเขียนเลขไทยตามรอยปะ1ถึง10เขาให้เด็กๆค่ะเขียนเลขไทยตามรอยปะเลข1ถึงเลข10ที่เป็นตัวเลขไทย เด็กๆดูนะคะภาพแรกเลข1ก็จะมีกอไก่1ตัว ภาพที่2เลข2ก็มีไข่2ฟอง ภาพที่3เห็นไหมเลข3ใช่ไหมลูกก็มีขวด3ขวดเลย พอภาพที่4เลข4ไทยก็มีควาย4ตัว ภาพที่5หมายเลข5ก็มีคนค่ะ5คน1 2 3 4 5พอภาพที่6หมายเลข6ไทยก็มีระฆัง6อัน ภาพที่7หมายเลข7ไทยก็มีงู7ตัว ภาพที่8หมายเลข8ไทยก็มีจาน7อัน7จานนะลูกนะ7ใบ ภาพที่9หมายเลข9ไทยก็มีชิง9อัน ภาพที่10หมายเลขสุดท้ายค่ะหมายเลข10ไทยก็มีช้างทั้งหมด10ตัว เขาให้เด็กๆฝึกค่ะเขียนไปด้วยอ่านไปด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10อันนี้จะเป็นหน้านี้จะเป็นเลขไทยให้เด็กๆฝึกเขียนเลขไทยตามรอย ประนะคะพอเด็กๆเสร็จจากหน้านี้เขียนเลขไทยตามเส้นประเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปค่ะ ทำหน้าต่อไปเนาะ หน้านี้ค่ะหน้าที่4นะลูกนะ เด็กๆเขียนพยัญชนะตามรอยปะที่สัมพันธ์กับภาพสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ เด็กๆค่ะภาพที่1ภาพอะไรลูก คอระฆังเขาให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ ค่ะตัวพยัญชนะคอระฆัง ภาพที่2เป็นภาพอะไรคะงองูเด็กๆก็เขียน ตามรอยปะพยัญชนะงองู ข้อที่3จอจานก็เขียนตามรอยปะพยัญชนะจอจาน ข้อที่4ชอชิงเด็กๆก็เขียนตามรอยปะ ที่พยัญชนะชอชิงเลยนะคะ ข้อที่5ชอช้างเด็กๆก็เขียนตามรอยปะพยัญชนะชอช้างเลยนะลูกและภาพที่6ข้อที่6ซอโซ่เด็กๆก็เขียนตามรอยปะพยัญชนะซอโซ่เด็กๆขาเขามีเส้นประมาให้เด็กๆเขียนให้ตรงนะลูกนะไม่เขียนออกนอกเส้นประนะลูกนะเขียนให้สวยงามนะคะเด็กๆถ้าเสร็จหน้านี้แล้วเราก็จะหน้าต่อไปใช่ไหมลูกเปิดหน้าต่อไป ทำหน้าต่อไปเนาะลูกนะ เด็กๆขีดกากบาททับภาพของใช้ประจำตัวที่มีลักษณะเหมือนกับภาพที่กำหนดให้ เด็กๆดูข้อ1ค่ะดูในภาพสี่เหลี่ยมเป็นภาพอะไรคะลูก แปรงสีฟัน แล้วเขามีภาพมาให้เด็กๆเลือกค่ะภาพที่1 2และ3เขาให้เด็กๆค่ะกากบาทค่ะทับค่ะภาพที่สัมพันธ์กับช่องในช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆคะเด็กๆสังเกตจากอะไรคะ เด็กๆจะเลือกและเด็กๆจะสังเกตจากอะไรนะ เก่งมากเลยนะลูกนะเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะสังเกตจากสีของแปรงสีฟัน เด็กๆดูในรูปกรอบสี่เหลี่ยมค่ะแปรงสีฟันในกรอบสี่เหลี่ยมเขาเป็นสีอะไรคะลูก สีส้มใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้องกาสีอะไรคะ ที่มันสัมพันธ์กันสีฟ้าใช่ไหมคะลูกไม่ใช่นะคะสีชมพูใช่ไหมคะ ก็ไม่ใช่นะลูกนะและสีนี้สีอะไรคะสีส้มใช่ไหมคะถูกต้องค่ะเด็กๆกาที่รูปสีส้มตรงนี้เลยนะคะ พอกาเสร็จแล้วไปดูข้อที่2กันค่ะลูก ข้อที่2ก็จะเป็นรูปเสื้อกล้ามของเราในช่องสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเสื้อกล้ามสีอะไรคะ สีฟ้าเป็นรูปหมีเลยนะลูกเขาให้เด็กๆค่ะกากบาททับภาพที่สัมพันธ์ใช่ไหมคะ ภาพที่1เป็นเสื้อกล้ามสีอะไรคะ สีเหลืองใช่ไหมลูกมันตรงกันไหมไม่ใช่ค่ะ ภาพที่2สีอะไรคะสีฟ้าตรงกันไหมคะ ตรงไหมตรงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกากบาทที่ ภาพที่2นะคะ กากบาททับเลยนะลูกนะ และภาพที่3สีอะไรคะ เสื้อสีอะไรลูก สีเขียวใช่ไหมลูก ไม่ใช่ ไม่ใช่กาได้ไหมคะ ไม่ได้นะลูกนะ ต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อที่3ในช่องสี่เหลี่ยมก็มีเป็นรูปแก้วค่ะ รูปแก้วสีน้ำเงินนะลูกนะ เด็กๆขาอันนี้เด็กๆดูสิคะ3ภาพ เป็นสีเดียวกัน เราจะสังเกตจากอะไรดีนะ เก่งมากเลยค่ะลูก เราต้องสังเกตจากรูปที่มันอยู่ในแก้วใช่ไหมคะ เป็นรูปอะไรคะลูก รูปดาว เด็กๆดูภาพแรกค่ะ รูปดาว แก้วอันนี้มีหูหรือเปล่านะ มีหูจับหูหิ้วด้วยนะลูกนะ ดูภาพแรก เป็นแก้วสีอะไรคะ สีฟ้า เป็นรูปสี รูปอะไรลูก รูปดาวสีเหลืองเหมือนกับ ภาพแรก แต่มีหูหิ้วไหมคะ มีที่จับไหมลูก ไม่มี เพราะฉะนั้นตรงกันไหมคะ ไม่ตรงกลางกระบาดได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ ภาพที่2 เป็นแก้วสีอะไรคะลูก สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เหมือนกันไหมคะ เหมือนกัน มีรูปดาวใช่ไหมลูก เหมือนกันไหม เหมือน เดี๋ยวมาดูอันสุดท้ายว่ามันจะเหมือนกันไหม ตรงกันไหม ก็คือมีหูหิ้วหูจับเหมือนกันไหมคะ เหมือนกัน เด็กๆเหมือนกับภาพในช่องสี่เหลี่ยมไหมลูก เหมือน เพราะฉะนั้นเราต้องกากบาททับเลยค่ะ ทับข้อ ภาพที่2ของข้อที่3เลยนะลูก และภาพสุดท้ายใช่ไหมคะ มันเหมือนกันไหม รูปร่างลักษณะเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นกาได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ ไปข้อที่4ข้อสุดท้ายของหน้านี้นะลูกนะ เป็นรูปอะไรคะ รองเท้าแตะใช่ไหมคะ ในช่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองนี้จะเป็นรองเท้าแตะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ ภาพ1 2และ3มีภาพไหนที่ตรงกับในช่องสี่เหลี่ยม รองเท้าแตะในช่องสี่เหลี่ยมบ้าง เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ ภาพที่เท่าไหร่ลูก ภาพที่2เลยที่มันเหมือนกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเราต้องกากบาททับที่ภาพที่2นะคะ เด็กๆคะเด็กๆเยี่ยมเยี่ยมเก่งกันทุกคนเลยนะคะ พอเสร็จจากหน้านี้แล้ว เปิดหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่6เขาให้เด็กๆค่ะ นับจำนวนสิ่งของในแต่ละภาพ แล้วขีดกลางกระบาดในช่องสี่เหลี่ยม คือช่องสี่เหลี่ยมว่างๆตรงนี้เลยนะลูกนะ ของภาพที่มีจำนวนนับน้อยกว่า และเขียนเลขข้อของสิ่งของในช่องวงกลม ใต้ภาพกิจกรรมประจำวันที่สัมพันธ์กัน คือตรงด้านล่าง ให้เขียนเลขข้ออย่างนี้นะคะ คือข้อ1 2 3 เห็นไหม เขามีมาให้เติม2ข้อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมาเติมเลขอะไรมาดู ก่อนอื่นเรามาข้างบนก่อนเนาะมาดูข้อที่1นับด้านบนก่อนช่องด้านบนนะนับ1 2 3 4 5 6 7และ8ด้านบนมี8ใช่ไหมลูกมานับด้านล่างค่ะ1 2 3 4 5 6 7ด้านล่างมี7เด็กๆขาด้านบนกับด้านล่าง อันไหนน้อยกว่ากันคะลูก เก่งมากค่ะด้านล่างเพราะฉะนั้นเราต้องกากบาทที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างของข้อที่1เด็กๆกาเลยค่ะลูก ต่อไปเป็นข้อที่2นะคะ ข้อที่2มานับพร้อมๆกันเด็กๆขาช่วยครูไมค์นับด้วยนะลูกนะเดี๋ยวเรานับด้านบนก่อนนะคะนับ1 2 3 4และ5ด้านบนมีเท่าไหร่คะ5ค่ะ เรามานับด้านล่างพร้อมกับครูไม้นะคะ1 2 3และ4ด้านล่างมี4เด็กๆขาด้านบนหรือด้านล่าง ที่มีค่าน้อยกว่าคะ ด้านล่างค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆกากบาทที่ด้านล่างของข้อที่2เลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่3ลูกข้อที่3เดี๋ยวมานับด้านบนพร้อมๆครูไม้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8และ9ด้านบนมีเท่าไหร่คะ9นะคะด้านล่างเรามานับพร้อมๆกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ด้านล่างมีเท่าไหร่คะลูก10เด็กๆด้านบนหรือด้านล่างคะที่มีค่าน้อยกว่า เก่งมากค่ะลูกด้านบนเพราะฉะนั้นเด็กๆกากบาทที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนของข้อที่3เลยนะคะ ต่อไปข้อที่4นะลูกนะ เดี๋ยวเรามานับด้านบนพร้อมๆกันนับค่ะ1 2 3และ4ด้านบนมี4นะลูกนะด้านล่างค่ะนับ1 2และ3ด้านล่างมี3เด็กๆค่ะด้านล่างหรือด้านบนคะ ที่มีค่าน้อยกว่า ด้านล่างค่ะเพราะฉะนั้นกลางกระบาดที่ช่องสี่เหลี่ยม ด้านล่างนะคะของข้อที่4 ข้อสุดท้ายของข้อ คือข้อที่ 5 นะคะเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกัน ด้านบนค่ะนับ 1 2 และ 3ด้านบนมีเท่าไหร่คะ 3 นะลูกนะ ด้านล่างมีไหมคะ ไม่มีคือ 0 นะคะ เด็กๆคะด้านบนหรือด้านล่างคะมีค่าน้อยกว่าด้านล่างเพราะว่าไม่มีใช่ไหมคะคือ 0 เพราะฉะนั้นเราต้องการที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง เด็กๆกาลงค่ะของข้อที่ 5เด็กๆเก่งมากค่ะ ต่อไป เขาให้ค่ะเขียนข้อของสิ่งของในช่องวงกลมใต้ภาพกิจกรรมนะคะ อันที่ 1 ข้อที่ 1 ก็คือ ตอนแรกก็จะเป็นเคลื่อนไหวค่ะก็ไปเป็น 2 ก็ไปเป็นสร้างสรรค์ 1 2 3 4 และ 5เด็กๆคะเขียนหมายเลข 4 ตรงนี้นะคะช่องนี้คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะและ 5 คือกิจกรรมเกมการศึกษานะคะลูกนะ ต่อไปค่ะถ้าเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้วเปิดหน้าต่อไปค่ะ ชึบหน้านี้ เด็กๆขีดกากบาททับภาพพยัญชนะชอกระเชยถึงถอฐาน ที่ซ่อนอยู่ในภาพห้องเรียนแล้วฝึกเขียนพยัญชนะตามรอยปะ เด็กๆค่ะเขาให้กากบาททับค่ะ ภาพพยัญชนะนี่เห็นไหมต่างๆ ที่ ซ่อนอยู่ในห้องเรียน ภาพแรกค่ะคำแรกพยัญชนะตัวแรกที่เราต้องเขียนคือชอกระเชยเด็กๆลองสังเกตสิคะตรงไหนนะ เป็นพยัญชนะชอกระเชย ตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็กากบาททับตรงนี้เลยค่ะชอกระเชยชอกระเชยแล้วก็ไปอะไรคะ ยอหญิง ยอหญิงตรงนี้ใช่ไหมลูกกากบาททับยอหญิงค่ะ ต่อจากยอหญิงก็เป็นดอชดา ตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะตรงนี้ถูกไหมคะถูกต้องค่ะเด็กๆกาที่ดอชดาตรงนี้เลยนะลูกนะ พอดอชดาก็เป็นตอปะตัก ตอปะตักก็ตรงนี้ใช่ไหมลูกเด็กๆก็กากบาทที่ตอปะตักเลยค่ะ ตอปะตักพออันสุดท้ายก็คือถอฐาน ถอฐาน เด็กๆก็กาตรงนี้เลยใช่ไหมคะ กาที่ถอฐานเลย พอเด็กๆกาตรงด้านบนเสร็จแล้ว เขาให้เด็กๆค่ะ เขียนตามรอยปะพยัญชนะ ชอกระเชยถึงถอฐานเห็นไหม เขามีเส้นปะมาให้เด็กๆค่ะ เขียนตามรอยปะ ให้ถูกต้องและสวยงามไม่ออกนอกเส้นพยัญชนะนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆทำได้อยู่แล้วใช่ไหม เพราะลูกครูไมค์เยี่ยมเยี่ยมกันทุกคนเลยนะคะ พอเด็กๆทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เปิดหน้าต่อไป ของบทนี้หน้าสุดท้ายแล้วนะลูกนะ หน้าสุดท้ายท้ายสุดของบทนี้แล้วนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะลูกนะทำกิจกรรมก่อนนะคะ ตั้งใจเรียนก่อนนะลูก เขาให้เด็กๆค่ะ ช่วยคุณครูจัดเก็บบัตรพยัญชนะกับบัตรภาพให้เรียบร้อย แล้วเขียนพยัญชนะตามรอยปะ เด็กๆคะเขามีรอยปะของพยัญชนะ นี่ นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ทอนามนทอพุทธเท่า ถอถุง และทอนามนโทหน้าขาวมาให้ นี่ตรงนี้นะคะ เขาให้เด็กๆค่ะ เขียนตามรอยปะเหมือนเดิมเลยนะลูก เขียนให้สวยงามให้ตรงตามเส้นปะ เด็กๆค่ะหมดพอเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้ว เด็กๆค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปค่ะ ส่งรูปเด็กๆขณะที่เด็กๆนั้นกำลังทำกิจกรรมของแต่ละหน้านั้น ส่งมาเลือกมา1รูปค่ะ รูปหน้าไหนก็ได้ ส่งมาให้คุณครูมายได้ดู ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเด็กๆนะกำลังทำกำลังตั้งใจเรียนของครูมายอยู่กำลังตั้งใจเขียนแบบฝึกหัดที่คุณครูมายสอนอยู่ ส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ แบบฝึกหัดในการทำแบบฝึกหัดวันนี้พอแค่นี้เนาะเพราะเดี๋ยวเด็กๆเบื่อกันนะคะทำแค่นี้พอก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปในครั้งหน้านะลูกนะ บ๊ายบายค่ะ